ซิกมันด์ ฟรอยด์เป็นนักประสาทวิทยาชาวออสเตรียที่เกิดเมื่อกว่าร้อยปีที่แล้วครับ ในยุคที่คนส่วนใหญ่นั้นยังเชื่อกันว่าพฤติกรรมของมนุษย์อธิบายได้ด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียว ซิกมันด์ ฟรอยด์เป็นคนแรกๆที่กล้าบอกว่าไม่จริง เขากล้าที่จะมองเข้าไปในมุมมืดที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจของเรา และด้วยผลงานของเขาที่ชื่อว่าจิตวิเคราะห์ ฟรอยด์ได้ปฏิวัติวิธีคิดและการรักษาปัญหาทางจิตไปตลอดกาล ทำให้เขาได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งจิตวิทยาสมัยใหม่ครับ และหนึ่งในแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขานั้น ที่ทำให้เราได้เข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นก็คือ เรื่องของภูเขาน้ำแข็งแห่งจิตใจ ฟรอยด์มองว่าจิตใจของเรานั้นก็เหมือนกับภูเขาน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในมหาสมุทร ส่วนที่เรานั้นมองเห็นเหนือน้ำนั้นก็เป็นแค่จิตสำนึก ที่เรานั้นใช้คิดวิเคราะห์ตัดสินใจในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันมีนิดเดียวเองครับ ส่วนที่น่าสนใจแล้วก็ทรงอิทธิพลจริงๆ คือส่วนที่จมอยู่ใต้น้ำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือจิตใต้สำนึกที่ที่เก็บทุกอย่างของเราเอาไว้ ทั้งความทรงจำในวัยเด็ก ความรู้สึกที่เจ็บปวดที่ได้ถูกลืมไปแล้ว แล้วก็ความปรารถนาลึกๆ ที่เราเองก็ยังไม่เคยรู้จัก เรียกได้ว่าเป็นเหมือนห้องเก็บของลับส่วนตัวของเราเลยทีเดียวครับ ฟรอยด์เชื่อว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ในห้องนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นไม่อยากยอมรับหรือไม่น่าพอใจครับ เช่น ความรู้สึกที่เคยเจ็บปวด ความวิตกกังวล หรือความขัดแย้งต่างๆ ที่จิตใจเรานั้นพยายามจะซ่อนมันเอาไว้เพื่อปกป้องตัวเอง ถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่รับรู้อิทธิพลของมันอย่างมีสติ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังคงส่งผลต่อพฤติกรรมของเราอยู่ตลอดเวลา ทีนี้เราจะมารู้จักตัวละครในจิตใจของเราสามตัวนะครับ นั่นก็คือ อิด อีโก้ ซูเปอร์อีโก้ ถ้าหากในภูเขาน้ำแข็งของเรามีห้องเก็บของลับแล้ว ในหัวของเราก็มีสามตัวละครหลักครับ ที่จะคอยเปิดศึกชิงดีชิงเด่นกันอยู่ตลอดเวลา ฟลอยด์ได้ตั้งชื่อให้พวกเขาเท่ๆว่า อิด ซูเปอร์อีโก้ แล้วก็อีโก้ครับ คำว่าอิดนั้น ตัวนี้คือเจ้าเด็กเอาแต่ใจ อยากได้อะไรก็ต้องได้เดี๋ยวนี้ หากว่าเราหิว อิดก็จะตะโกนขึ้นมาว่า กินเดี๋ยวนี้เลย อย่าไปสนใจอะไรทั้งนั้น และถ้าหากว่าเรากำลังเหนื่อย อิดก็จะบอกกับเราว่า เหนื่อยก็นอนสิ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว อิดจะขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณดิบล้วนๆครับ ไม่สนใจว่าถูกหรือผิด แล้วก็ทำงานอยู่ในส่วนลึกของ